ใครกำลังมองหาเป้าหมายฮาล์ฟแรก หรืออยากวิ่งให้ดีขึ้น เอ่อ มาลองดูกันครับว่าคู่มือนี้มีเคล็ดลับอะไรเด็ดๆบ้าง
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ Half Marathon ก็คือ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเนาะเป็นระยะที่แบบท้าทายกำลังดี แต่ก็ไม่โหดเท่า Full Marathon หลายคนเลยชอบตั้งเป็นเป้าหมายแรก ๆ ค่ะ
ครับผม ถึงจะสั้นกว่าแต่ ยี่สิบเอ็ด โลนี้ก็ต้องเตรียมตัวดีๆ เลยนะ ไม่งั้นเจ็บได้ง่าย ๆ เหมือนกัน คู่มือนี้เขาเน้นเลยนะว่าใจสู้อย่างเดียวอาจไม่พอ ต้องมีแผนมีเทคนิคด้วย
ใช่ค่ะ ต้องมีเทคนิค
เริ่มแรกเลยเรื่องเบสิกสุดๆ แต่เขาว่าสำคัญมาก คือตารางซ้อมครับ คู่มือบอกว่าหาตารางง่ายๆจากเน็ตก็ได้ แต่แต่ต้องเอามาปรับให้เข้ากับเรา อันนี้ทำไมมันสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ นอกจากแค่การเจ็บ
ทางชีวิตเราเนี่ยมันสำคัญมากๆค่ะ
ไม่ใช่แค่ป้องกันการซ้อมหนักไปจนเจ็บนะ เอ่อ แต่มันช่วยให้เราซ้อมได้สม่ำเสมอ ไม่ท้อไปก่อน แล้วก็พัฒนาได้ตรงจุดจริง ๆ ค่ะ บางทีอาทิตย์ไหนงานเยอะอาจจะต้องลดความหนักลง หรือถ้ารู้สึกเพลียๆ ก็เพิ่มวันพักเข้าไป การฟังเสียงร่างกายตัวเองนี่แหละค่ะ คือก้าวแรกเลย
อืม เข้าใจเลยครับ พอมีตารางปุ๊บ คู่มือก็แนะนำเรื่องการเริ่มวิ่งระยะไกล อันนี้น่าสนใจ เขาบอกให้ลองวิ่งสัก สิบถึงสิบหก กิโล ให้ได้สัก สามถึงสี่ หนก่อน ค่อยไปแตะ ยี่สิบเอ็ด เต็มๆ ทำไมล่ะครับ ทำไมไม่ซ้อม ยี่สิบเอ็ด ไปเลยทีเดียว
มันมีเหตุผลทั้งเรื่องร่างกายแล้วก็เรื่องใจเลยค่ะ คือการค่อยๆ เพิ่มระยะจาก สิบถึงสิบหก กิโลเนี่ย มันเป็นการสร้างความทนทานให้กล้ามเนื้อ ให้เอ็น ให้ข้อต่อเราแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ลดเสี่ยงเจ็บจากการหักโหมไปเลย แล้วก็อีกเรื่องที่คู่มือพูดถึงคือเรื่องจิตวิทยาค่ะ การที่เราวิ่ง สิบหก โลได้สำเร็จเนี่ย โอ้โห มันสร้างความมั่นใจได้เยอะเลยนะคะ ว่าแบบ เฮ้ย อีกนิดเดียวก็จะ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะ อะไรแบบนี้ค่ะ เตรียมใจไปพร้อม ๆ กับเตรียมกายเลย
บอกละเอียดกว่าแค่เลือกคู่ที่สบายไหมครับ แบบสำหรับฮาล์ฟมาราธอนต้องดูอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
มีเลยค่ะ คู่มือเจาะจงเลยว่าระยะ ยี่สิบเอ็ด โลเนี่ย แรงกระแทกมันสะสมนานใช่ไหมคะ ควรเลือกรองเท้าที่มีcushioning หรือการรองรับแรงกระแทกที่ดีพอ แล้วก็ต้องยืดหยุ่นด้วยนะ ให้มันเข้ากับเท้าเรา ท่าวิ่งเรา บางทีอาจต้องดูเรื่อง heel drop ด้วยซ้ำค่ะ คือความต่างของส้นเท้ากับหน้าเท้า มันมีผลกับท่าวิ่งเหมือนกันนะ
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ คู่มือก็เลยแนะนำว่าให้ไปลองเยอะๆ หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเลยจะดีที่สุดค่ะ ให้เจอคู่ที่ใช่กับเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบตามแฟชั่น หรือใครว่าดีก็ซื้อตาม การลงทุนกับรองเท้าดีๆ นี่มันคุ้มนะคะ เพื่อข้อต่อเราในระยะยาว
ครับผม ได้รองเท้าดีแล้ว แต่ก่อนจะวิ่งทุกครั้งเลยนะ คู่มือย้ำมากๆ มาก ๆ ว่า ห้ามลืมวอร์มอัพเด็ดขาด ให้เวลาตั้ง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ย เออดูเหมือนนานไปนิดสำหรับการวอร์มอัพ มันมีเหตุผลพิเศษไหมครับ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเหมือนนาน แต่จริง ๆสำคัญมากนะคะ คือคู่มือไม่ได้หมายถึงแค่ยืดเส้นยืดสายเฉย ๆ นะคะ แต่ควรเป็น Dynamic Warm Up ค่ะ คือการเคลื่อนไหวที่มันคล้ายๆ ตอนเราจะวิ่งจริง อย่างยกเข่าสูง เตะขาหรือจ็อกกิ้งเบา ๆ ไปก่อน
อ๋อ แบบเคลื่อนไหว
ใช่ค่ะ เพื่อให้อุณหภูมิร่างกายเราสูงขึ้น เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อดีขึ้น แล้วก็เตรียมระบบประสาทให้พร้อม การวอร์มแบบนี้ค่ะ จะช่วยลดความเสี่ยงเจ็บกระทันหันตอนวิ่ง แล้วก็ทำให้เราเริ่มวิ่งได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ร่างกายพร้อม อุปกรณ์พร้อม ต่อไปเรื่องพลังงาน คู่มือบอกให้ทานอาหารให้พลังงานประมาณ สอง ชั่วโมงก่อนวิ่ง อย่างกล้วยหอม ทำไมต้อง สอง ชั่วโมงเป๊ะๆล่ะครับ แล้วเน้นอาหารแบบไหนเป็นพิเศษไหม
เวลา สอง ชั่วโมงนี่สำคัญค่ะ เพราะร่างกายต้องการเวลาย่อย แล้วก็ดูดซึมสารอาหาร โดยเฉพาะพวกคาร์โบไฮเดรตเนี่ยค่ะ ไปเก็บเป็นพลังงานสำรองที่เราเรียกว่าไกลโคเจน ในกล้ามเนื้อกับตับ ถ้าเรากินใกล้ไปอาจจะจุกได้ หรืออาหารยังย่อยไม่หมดวิ่งไม่เต็มที่ค่ะ
ครับ
คู่มือจะเน้นพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ย่อยไม่ยาก อย่างข้าวโอ๊ต ขนมปังโฮลวีตหรือกล้วยนี่แหละค่ะ ดีเลย มันจะค่อยๆ ปล่อยพลังงานให้เราใช้ได้เรื่อยๆ ตลอดทางค่ะ
มีแรงแล้ววิ่งไปเรื่อยๆ การหายใจก็สำคัญ คู่มือแนะนำเทคนิคฝึกหายใจเป็นจังหวะ เข้าเข้าออกออกทางปาก ช่วยอธิบายหลักการหน่อยได้ไหมครับ ว่าจังหวะเนี้ยมันช่วยให้วิ่งสบายขึ้นยังไง
อ๋อ จังหวะเข้าเข้าออกออกที่สัมพันธ์กับก้าวเท้านะคะ เช่น เข้าสองก้าวออกสองก้าวมันเป็นเทคนิคที่ช่วยให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ในปอดเราเนี่ยมีประสิทธิภาพดีขึ้นค่ะ คือหายใจลึกๆ สม่ำเสมอ ร่างกายก็ได้ออกซิเจนเต็มที่ ขับของเสียได้ดี กล้ามเนื้อก็ทำงานได้นานขึ้น เหนื่อยช้าลง
อืม
แล้วบางทีมันช่วยกันจุกเสียดข้างลำตัวได้ด้วยนะคะ คู่มืออาจจะแนะนำให้ลองฝึกตอนซ้อมวิ่งเบาๆให้ชินก่อนค่ะ
มาถึงข้อสุดท้ายครับ เรื่องเล็กๆ ที่ไม่เล็ก การลงเท้า คู่มือบอกว่าวิ่งช้าลงส้น วิ่งเร็วลงปลายเท้า ฟังดูง่ายๆเลย แต่จริง ๆ มันซับซ้อนกว่านั้นไหมครับ
จริงๆ เรื่องนี้เอ่อค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงค่ะ การบอกว่าช้าลงส้น เร็วลงหน้าเท้า มันอาจจะง่ายไปหน่อยค่ะ คู่มืออาจจะอธิบายเพิ่มว่า การลงเท้าแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นส้นเท้ากลางเท้าหรือปลายเท้าที่เหมาะจริง ๆ มันขึ้นกับร่างกายแต่ละคน ความเร็ว แล้วก็ความถนัดมากกว่าค่ะ
อ๋อครับ
สิ่งที่คู่มืออาจจะเน้นจริง ๆ คือเรื่องการลงเท้าให้เบาค่ะ แล้วก็ลงในตำแหน่งที่ค่อนมาใต้ๆตัวเราหน่อย เพื่อลดแรงกระแทก แล้วก็ให้วิ่งได้มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่การบังคับว่าต้องลงส่วนไหนเป๊ะๆตลอดเวลานะคะ
โอ้โห ครบเลยนะครับเนี่ยเจ็ดเทคนิคจากคู่มือพิชิต Half Marathon สรุปก็คือจะวิ่ง ยี่สิบเอ็ด โลให้จบแบบ happy เนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องอึดอย่างเดียวละ ต้องเตรียมตัวรอบด้านเลย ตั้งแต่แผนซ้อมอุปกรณ์การกิน การหายใจ ไปจนถึงเทคนิควิ่งเลย
ใช่ค่ะ
คนที่เป็นมือใหม่มาก ๆ ก็คงต้องเริ่มจากระยะสั้น ๆ ก่อนเนอะ ให้ชิน ค่อยๆ เป็น ค่อย ๆ ไป